บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายพัฒนาพร ธรรมจารี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเบเหวะอรหันเตหิดาสหิจโลกธาตุหิเดวตาเยภุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังดัสนายาภิกขุสังขันจะยานุนามยังปิเยนะภควเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภสยมาติอาทโคตาเดวตาสยธาปินามอาบลาวปุริโสสามิชิตังวะบัสบาหังปัสสาระยะปัสสาริตังวะบาหังสามิเชยะเอวเมวะสุทาวเสสุเดเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอาทโคตาเดวตาภควันตังอภิวเดตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทริตาโคเอกเดวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปนะสมิงเดวกายาสมาคตาอคตมหาอิมังธรรมสมยังดัคิตาเยวะอปริชิตสังขันติอาทโคอปราเดวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาดหังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสารทิวเนตนิขเหตวะอินริยานิรักขันติมันดิตาติ อาทโคอปราเดวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวะขิลังเชตวะปริคังอินาขิลังโอหะจมเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุนันตสุสุนาคาติอาทโคอปราเดวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิบุดังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปะหายมนุสังเดหังเดวกายังปริปุเรสันติติอาทโคภควาภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวดัสสุโลกธาตุสุเดวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังดัสนายาภิกขุสังขานจาเยปิเตภิกขเวเอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเดวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเดวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอจิกิสามิภิกขเวเดวกายนังนามานิกิติสามิภิกขเวเดวกายนังนามานิเดสิสามิภิกขเวเดวกายนังนามานิตังสุนัทาสาธุกรรมนสิกโรทัพสิสามีติเอวัมหันเตติโคเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควะเอตดโวจะ สิโลกมนุกสามียถาภูมาตดาสิตาเยสิตาคิริคาพรังปตตาสมาหิตาพุทุสิหาวสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนอดตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนรเตเดวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวะพุทธสาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาดัสนังอเปเกสัตตมัดดคุงสหสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสา สานามัดดสุงอเปเกนันตมัดดคุงทิสาสภาภุกะอหุงตัญจสพังอภิญญายาววกิตวานัจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนรไตเดวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิติสามิคีระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายคา ภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตเยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราติสหัสสายคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตสลสสหัสสายคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคณนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหสังยัคขนังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจาดิสังราชาทตระโทปัสสาสติคณปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปตปิตาสบหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังดักขินันจาดิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมหันทนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสาบหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมดามนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังปชิมันจาดิสังราชาวีรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสาบหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาดิสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสาบหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโททกิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังดิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรดิสาทลัตลัมมนาอัทังสุวเนกปิลวัทเว เตสังมายาวิโนดาสาอควรจานิกาสัทธามายากุเดนดูเวเนนดูวิภูจวิพุโตสหจันทโนกรรมเสโทจากกินุคันทุนิคันทุจปมาโดโอปมัญโยจเดวะสุโตจมาตลิจิตาเสโนจคันดโบนาโรราชาชโนสโภคะอาคูปัญจสิโคเจวติมลุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันดบาสหราชุพิโมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสตราคูปายาคาสหายติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขุเวหายสา เตวนะวชปตาจิตราสุปนาอิติเตสันนามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปนาโตเคมมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรนามกังสุบุตดังชิตาวชิราเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราดานเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโดนมุจีสหสตัญจะบริปุตตานังสัมเบเวโรจนามกาสันนหิตวาบลิงเสนังราหุภัทธมุปาขมุสมโยดาริพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเดวะปัทวิจเตโชวโยตดาขมุงวรุณาวรุณาเดวะโสโมจะเยสสะสหเมตากรุณากายิกาอคุเดวายสัสสิโนดเสเตทัสสะกายสเบนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมดามนาภิกามุงภิกขุนังสมิเตงวนังเวดุดะเวนทุจะเดวาสหาลิจะอสมาจดุเวยมาจันดสุปนิสาเดวาจันดามาคูปรคิตาสุริยสุปนิสาเดวาสุริยมาคูปรคิตานักขตานิปรคิตวาอาคูมันดาวลาหกาวาสุนังวาโซเสโทสโกปะคาปรินดาโดดาเสเตทัสสะกายสเบนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสาภูเดวาชลามขีสิฆาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนดาเสเตดัสสถากายาสเบนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาขิทาปดุสิกาอาคูอาคูมโนปดุสิกาอาทาคูหรโยเดวาเยจาโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเดวายสัสสิโนดัสเสตดัสทากายาสเบนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหโอดาตะไคหาปามโมคาอาคูเดววิจักขนาสถามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนท่านยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวสติดัสเสตทัสทากายาสเบนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนลพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาดัสเสตทัสทากายาสเบนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตปันนะวันโตยสัสสิโนโมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเดวานิกายาสเบนานัตตวานิโนนามันวเยนาอาคันชุงเยจันเยสดิสาสหปวุฒาชาติมาคีลังโอคตินมนาสวังดเคโมคาตรังนาคังจันดังวะอสิตาสตังสุบรามาปรมาโตจาปุตตาอิทิมโตสหัสสัน สันนังกุมารโรติโสจาโสปะคาสมิติงวนังสหัสพรามโลกานังมหาพรามภิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสัสสิโสทัสเสทาอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจามชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเบอภิกันเตสินเดเดเวสพรามเกมาราเสนาภิกามิปัสสกนัสสามันทิยังเอทาคณธาปนธาระเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหันจาสารังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคทานายันโตสวิชโกตดาโสปจุดาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสบังอภิญญายาวกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมักกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตระเคหิปกกมุงเนสังลมัมปิอินชยุงสเบวิชิตสังขามา พยติตายสัสสิโนมดันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาเต หกบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิภสีเดวานารายปรเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมระชัยยปสิทธิภวันตุเต <coughs> ชยชยทรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยทุนนิมิตตาโรคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณมุขายาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคชคนนตุรงสุกรภูชงสีหาเพียคทีปาชยชยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชย ธรณี ตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยักเคชยชยรักขเสสุรภูชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยมะ ราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรัมมาสุรโคชยชยนาโค วิรุณหโกวิรูปโคจันดิมาระวิอินโดจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัทโกอัทารสมหาเดวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพชัยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะดัสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะชัยโสธิ พุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตดาพระมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตดาอินดคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตดา เดวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตดาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตดานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตดาสพรัมมคณามเหสิโนสยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปคัปปโตปโม ดติสุนัขตังสุมังคลังสุปัปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเทปทาขิเนเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหะพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเดวาอสมิงทาเนอาทิคาตาทีคายุกาสดาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพดารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตถนาเตสังสดิ เต เตอัทธลธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหทัสสหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเดวะสมิงท่าเนอาทิคตาทีคายุกะสดาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพดารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตถนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตดวาเตสังนิวาเรนตุจัสสาปดากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยถาระหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถมิติกัสสะอาราเมตัตระโคภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาอิตตะโวจะอุปาดวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดวาตถาคตานังคริตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเบสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมมุชติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเดเสติปัญญาปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเบสังขารานิจาติอุปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานังคริตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเบสังขาราดุขาติตังตถาคโตอภิสัมมุชติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเดเสติปัญญาปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเบสังขาราดุขาติอุปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานังคริตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเบธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมมุชติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเดเสติปัญญาปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเบธัมมานัตตาติอิดัมโวจะภควาตมนะเตภิกขุภควโตภสิตังพินันดุนติ แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตัง นันวากเมยยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะดติตังปะหินันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทามนุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจมาตปัง โกญชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมตันดิตัง ตังเวภเดกรโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตบัง อันเราจักพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตา ควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กริงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปัสสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอทสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโนนุโมดันตุสุนันตุพนโตเยเดวะอัสมิงทาเนอาทิคาตาทีคายุกาสดาโหนตุสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุสัพเพปีศาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริโยปชายาสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุสัพเพเดวาสุขิตาโหนตุดุขาปมุญจันตุสัพเพสมตินังสมิญชันตุโว สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. สิบสอง ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. สิบสาม เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. สิบสี่ สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้ง ขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ